จังหวัดเพชรบูรณ์มีลักษณะเป็นแอ่งวางตัวตามแนวเหนือใต้ เกิดจากการเคลื่อนตัวเข้าหากันของแผ่นเปลือกโลก หรืออนุทวีป2แผ่น คืออินโดไชน่าทางทิศตะวันออก และชานไทยทางทิศตะวันตกเมื่อ 280 ล้านปี ถึง 240 ล้านปี จึงทำให้ทะเลดึกดำบรรพ์ที่อยู่ตรงกลางถูกดันยกตัวขึ้นมาเป็นแผ่นดินและภูเขาเป็นพื้นที่เพชรบูรณ์ในปัจจุบัน เกิดเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติ ทางธรณีวิทยาที่หลากหลายตามมามากมาย จึงนับว่าเป็นโชคดีของคนเพชรบูรณ์เหลือเกิน ที่ธรรมชาติได้มอบของขวัญอันล้ำค่า และรังสรรค์ให้เกิดมีสิ่งมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยากระจายตัวอยู่ทั่วไปทั้งพื้นแผ่นดินของเพชรบูรณ์บ้านเรา แคนยอนน้ำหนาว ในอดีตกาลประมาณ 200 กว่าล้านปีมาแล้ว หรือในยุคไทรแอสซิกตอนปลาย บริเวณนี้เคยเป็นหนองบึง หรือแอ่งน้ำจืดมาก่อน มีแม่น้ำพัดพาเอาตะกอนทราย ทรายแป้ง ทรายโคลน ตกสะสมตะกอนแทรกสลับกันเป็นชั้นๆ มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ เมื่อตะกอนทรายเหล่านี้ผ่านกระบวนการทางธรณีวิทยากลายเป็นหิน และแผ่นเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัวตลอดเวลา ชั้นหินจึงถูกยกตัวให้สูงขึ้น เกิดรอยแตก รอยแยกในชั้นหิน เกิดการกัดเซาะผุพังตามธรรมชาติ จนกลายเป็นหน้าผาสูงชัน ที่ปรากฏดังเช่นในปัจจุบัน แคนยอนน้ำหนาว มีลักษณะเป็นหน้าผาตั้งชันของชั้นหินที่มีลักษณะเป็นหน้าผาโค้งรูปครึ่งวงกลม ชั้นหินวางเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ คล้ายขนมชั้น ในฤดูฝนจะมีน้ำตกไหลลงมาจากหน้าผาเป็นช่วงๆ ทำให้ดูสวยงามอย่างยิ่ง มีลักษณะเกิดโดยธรรมชาติ และมีความสวยงามคล้ายแกรนด์แคนยอน การแทรกสลับกันของชั้นหินทราย หินทรายแป้ง หินดินดาด และหินโคลน โดยหินทรายมีความแข็งแรงทนทานต่อการผุพังได้มากกว่าหินชนิดอื่นๆ จึงคงเหลือได้มากกว่า ส่วนหินทรายแป้ง หินดินดาน และหินโคลน มีความแข็งแรงทนทานต่อการผุพังน้อยกว่า จึงถูกกัดเซาะได้มากกว่า แสดงให้เห็นเป็นรอยเว้า น้ำตกตาดใหญ่เป็นน้ำตกเกิดจากทางน้ำของห้วยตาดฟ้ากัดเซาะไปตามรอยแตกในชั้นหินสามารถแบ่งเป็น2ระดับคือช่วงแรกสามารถเดินลงไปตามชั้นหินที่มีลักษณะเหมือนบันไดเพื่อไปชมหน้าผาน้ำตกได้ความกว้างประมาณ20เมตรยาวประมาณ100เมตรช่วงที่2คือบริเวณหน้าผาน้ำตกมีหน้าผาสูงชันซึ่งมีความสูงมากกว่า100เมตรมีป่าเขาโอบล้อมทั้งซ้ายทั้งขวาสวยงามมาก ที่เห็นเป็นชั้นเล็กๆทับถมกันขึ้นมาจนกลายเป็นแผ่นหนาเกิดจากการที่ตะกอนถูกน้ำพัดมาในแต่ละฤดูกาลที่แตกต่างกันถ้าปีไหนฝนตกมากน้ำแรงก็จะพาตะกอนมาสะสมตัวได้มากเกิดเป็นชั้นที่หนาตะกอนจะเม็ดใหญ่แต่ถ้าปีไหนน้ำน้อยตะกอนก็จะกลายเป็นชั้นบางๆซึ่งกระบวนการที่ตะกอนสะสมตัวกันได้หนาขนาดนี้กินเวลาหลายล้านปี